ตัวเองเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งหน้าหมูกรอบจังเลยทำให้เขากินหน่อย
ครับ จะแบ่งกัน
จุ๊บเหม่งปะ
ได้เลยเดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
ครับ
เขาเตรียมของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยทำน้ำซุปกัน รากผักชี หัวไชเท้า ขนมซุปก้อนหมู ผงปรุงรสซีอิ๊วขาว หมูสับ เลือกลูกชิ้น ว้าว สุกแล้วตักขึ้นเลย ว้าว ลูกชิ้นหมูเอาไปลวก ตักขึ้นเลย ลวกผัก ตักขึ้นเลย
อืม
สุกแล้ว น้ำเดือดแล้วใส่น้ำมัน
หึคืออะไรที่รัก
เอาน้ำมันที่มากับไอ้บะหมี่นี่เด้
อ๋อ
ใช่ หอม
แล้วก็
เอาเส้นลงไป
โอ้
ว้าว
หมดไปกี่ห่อครับเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่
10 ห่อ
10 ห่อ
ใช่ครับ
ทานกันกี่คน
9เส้นสุกแล้วตักขึ้นเลย
โอ
ว้าว
้
แล้วก็ราดน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวตามแม่มด
โหย
ราดไปเลยจ้า
เข้มข้นมาก
ใช่ หอมกลิ่นก๋วยเตี๋ยวมาก น้ำลายแตก จัดจานเลย
โอ้
ว้าว ใส่หมูกรอบ
นี่อ่ะที่เด็ดเราเลย
ใช่ ใส่ลูกชิ้น แองกี้เบิร์ด ผักกวางตุ้ง ถั่วป่น กระเทียมเจียว ผักชี พริกไทยป่น โหระพา น้ำซุปก็สุกแล้วทุกคนค่ะ ปิดเตาจ้า
โอ้เปื่อยๆเลย
แมนหมุนเฮ้ยแซ่บแห้ง ตักใส่ถ้วยได้จ้า น้ำซุป นี่ราดน้ำซอส ปิดฝาค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งพร้อมเสิร์ฟจ้า
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อยากได้เส้นอะไรบอกแม่ครัวได้เลย ไปกินก๋วยเตี๋ยวแห้งกันค่ะ เป็นไงแซ่บบ่
โอ้
แซ่บ
นั่น
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
น่ามาก
<laughs> หนามาก
งานแซ่บเลยอ่ะ